มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง จัดการพ่อใหญ่กินก็กินบ่หมดดอก กินได้สองคำ แฮมเบอร์เกอร์น่ะ บอกให้แม่น้อยกินต่อ แม่น้อยว่าแม่น้อยบ่กิน บ่แม่นของมักแม่น้อย ว่าแล้วทีแรกข้อยว่าสิซื้อมันฝรั่งบดให้แล้ว ก็คือว่าเพิ่นมักแฮมเบอร์เกอร์ กินบ่ได้ แต่ว่าก็กินโค้กลงไปหน่อยนึงก็ยังโอเค กินแฮมเบอร์เกอร์ไปหน่อยนึง ก็ยังสิได้พอมีหยังในท้องเนาะ กินไปเสี้ยวดิ บ่ถึงเสี้ยวหรอก สองคำ คันว่ามันกัดก็สองคำ แม่นี่ มื้อนี้ไปหาหมอเนาะ เว้าเรื่องผลของกราม ผลของการตรวจกรามของแม่น้อยนะ บ่มีอิหยังน่าตกใจ บ่มีหยังผิดปกติ การเอ็กซเรย์ทุกสิ่งทุกอย่างปกติ แม่น้อยได้ถามว่า ถ้ามันปกติแล้วแม่น้อยคือปวดอยู่ตลอดเวลา บทมันอยากขึ้นมันก็ขึ้น บทมันอยากลงก็ลง สิหาสาเหตุแบบใด สิต้องค้นหาสาเหตุอีกบ่ หมอว่าเขาค้นหาหมดทุกอย่างแล้ว บ่พบความผิดปกติ แต่ถ้าหากรอบหน้า ถ้ามันขึ้นเป็นก้อนใหญ่หรืออิหยังจั่งซี้อีก ก็ให้โทรกลับไปหาเขา เขาก็สิวินิจฉัยแล้วก็สิตรวจอย่างใหม่ต่อ แต่เท่าที่ตรวจมาทุกสิ่งอย่างบ่พบความผิดปกติ แต่มันเกี่ยวกับเส้นประสาท ระบบเส้นประสาทข้างใน หมอถามว่ามันเจ็บตลอดเวลาหรือมันเจ็บเฉพาะเฮากิน บ่กินลางมื้อมันก็เจ็บ บ่ได้กินมันก็เจ็บ มันอยากขึ้นมันก็ขึ้น มันอยากไข้มันก็ไข้ หมอเลยว่ามันขึ้น มันอยู่ในระบบเส้นประสาท มันเป็นตัวเกี่ยวกับเส้นประสาท แม่น้อยเลยว่าเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใดสิรักษาหาย หมอบอกว่ามันบ่ได้ถึงขั้นสิต้องผ่าตัด พอตรวจแล้วมันบ่เจออิหยังสิต้องผ่าตัด มันก็บ่รู้ว่าสิไปผ่าตัดตรงใด ตอนนี้ก็คือ มียาแก้ปวด ซึ่งมันสิไปซ่อยเฮ็ดให้ เขาเอิ้นหยังวะ ยาแก้ปวดตัวนี้มันสิไปรักษา ระงับเส้นประสาทที่เฮ็ดให้เจ็บหั้นนะ แม่น้อยก็อธิบายบ่ถูก ล่ามแปลมาแล้วล่ะลืม ที่ว่าสิไปซ่อยให้ระบบประสาทตัวนั้นให้มันบ่ปวดได้ แต่แม่น้อยก็ถามว่าสิต้องกินยานานแค่ใด หมอเลยบอกว่าบางคนกินเดือนหนึ่งก็หายขาดไปเลยนะ แล้วบางคนก็ต้องกินยาไปตลอดชีวิต บาดนี้ปัญหาของแม่น้อยก็คือแม่น้อยเลยว่า เอา ถ้าสิมากินยาตลอดชีวิตจั่งซี้ สิเฮ็ดจั่งใด ในเมื่อมันปวดมานี่มันทรมาน ตอนนี้นะ แค่เฮ็ดจั่งซี้ซื่อๆ กระดูกกะลั่นพี่น้อง กระดูกคอกะลั่น ทีนี้เขาก็เลยว่า เขาก็เลยเบิ่งร่วมกับที่ว่าแม่น้อยล้มนะคะ เขาก็เลยเบิ่งผลการรักษาในคอมพิวเตอร์อิหยัง หมอเขามาวินิจฉัยเสร็จ เขาก็บอกว่ามันอาจจะมีส่วนจากที่แม่น้อยล้มอยู่ยโสธรนั่นพี่น้อง ที่หมอว่ากระดูกคอทรุดนั่นล่ะ แล้วบัดนี้ก็อาจสิมีส่วน ซึ่งหมอว่าเส้นประสาท เฮาบ่สามารถสิไประบุได้ว่ามันปวดตรงใดตรงใดเนาะ มันอยู่ในระบบเส้นประสาท แต่ว่าเท่าที่หมอตรวจเรื่องความอุดตันหรือว่ากรามหรืออิหยังที่หมอสงสัยนี่ มันบ่มีค่ะ มันบ่มีของกระดูกกรามหรืออิหยังต่างๆ บ่ได้ผิดเพี้ยน ก็คือบ่มีความผิดปกติ หมอเลยถามว่าอุ่นใจขึ้นมาบ่ แม่น้อยก็ว่าก็อุ่นใจอยู่ แต่ก็หนักใจในเรื่องการรักษา เพราะว่ามันอยากปวดมันก็ปวด มันอยากขึ้นมันก็ขึ้น แล้วผลของอันที่ไปพบหมอจิตแพทย์นี่ เขาก็ฮู้อยู่ว่าระบบประสาท หรือว่าสารหลั่งฮอร์โมนเฮ็ดให้เฮาหาความสุขบ่ได้ ซึ่งเว้ารวมๆ ก็คือเป็นโรคซึมเศร้านั่นแหละ ว่ามันเฮ็ดงานหนัก หมอก็อยากให้แม่น้อยเฮ็ดตามที่หมอจิตแพทย์บอก ก็คือให้ออกไปข้างนอกบ้าง คือพยายามขอร้องให้พยายามออกไปข้างนอกบ้าง 1 เดือน หมออยากฮู้ภายใน 1 เดือนหลังจากที่ให้ยาใหม่นี่มาทดลองกินนำ แล้วก็ภายใน 1 เดือนนี่ให้แม่น้อยออกนอกบ้านทุกวันทุกวัน ออกไปนิดนึงก็ได้ ออกไปแค่ย่างไปหน้าโรงเรียนหรือหยัง แล้วก็นิดนึงก็ได้ มื้อละนิดละนิด แม่น้อยเลยว่า เออ ฉันสิพยายาม ก็เลยว่าจั่งซี้ แต่ในส่วนของโรคซึมเศร้า กับโรคที่แม่น้อยเจ็บเนี่ย เจ็บอันยังหาสาเหตุบ่ได้นี่ หมอจะให้กินยาเส้นประสาทนั่นนะคะ บ่ให้มันปวด แต่ที่นี่ ในเมื่อแม่น้อยกินยาซึมเศร้า แล้วสิมากินยาระงับปวดของปลายประสาทหรือเส้นประสาทตัวนี้ ยามันสิตีกันค่ะ ดังนั้น <coughs> หมอก็เลยให้แม่น้อยลดยาซึมเศร้าลงนะคะ ลดยาซึมเศร้าลง แล้วก็เพิ่มยาแก้ปวดตัวนี้เข้ามา ซึ่งยาแก้ปวดตัวนี้ ยาแก้ปวดตัวนี้สิเป็นแบบนี้ค่ะ ยาแก้ปวดตัวนี้เป็นยาแก้ปวดที่รักษาอาการซึมเศร้านำ ตัวนี้มันสิเป็นยาแก้ปวดที่รักษาอาการซึมเศร้าด้วย แต่หมอก็ยังให้กินซึมเศร้าอันเก่าควบคู่ เพียงแต่ว่าอันเก่าของแม่น้อยเนาะ ยาซึมเศร้าอันเก่าของแม่น้อยมันสิมีสองอย่างเนาะ มันสิมี 75 มิลลิกรัมกับ 37.5 มิลลิกรัม หมอก็เลยว่าให้แม่น้อยเนี่ยหยุด <coughs> 75 มิลลิกรัม เริ่มต้นมื้ออื่น มื้อนี้ก็ยังให้กินอยู่ มื้อนี้ยังให้กินปกติไปก่อน บัดนี้มื้ออื่น มื้ออื่นก็เริ่มวิธีการกินยาใหม่หมด ซึ่งยาซุมนี้ก็ยังต้องไปกินร่วมกับเบาหวานอีกเด้ เบาหวานกับฮอร์โมนนำเด้ เบาหวานกับฮอร์โมน แล้วก็ลดไขมันก็ต้องกินร่วมกัน หมอก็ต้องหายาที่บ่ให้มันตีกัน แต่หมอบอกว่ายาตัวใหม่ที่เอามากินยาซึมเศร้า แล้วก็บวกกับยาแก้เจ็บนี่ มันสิเฮ็ดให้เจ้าเมื่อย เฮ็ดให้เจ้าล้าเด้อ แต่มันก็สิช่วยให้เจ้าดีขึ้น เจ้าสิบ่ปวด บ่ได้ง่วงนอนเด้ แต่มันสิเมื่อย เฮาบ่มีแฮงจั่งซี้นะ แม่น้อยเลยว่า โอเค เพราะว่ามันปวดมันก็ทรมาน เวลามันปวดมันนอนบ่หลับเลยแหละ บาดนี้หลังจากกินยาชุดนี้เนาะค่ะ ก็สิกินยาเซตนี้เป็นซึมเศร้า 37.5 ยาใหม่เริ่มกินมื้ออื่น สำหรับยาซึมเศร้ากับยาแก้ปวดกรามเนาะ ก็สิเป็น 37.5 เม็ดหนึ่ง แล้วก็สิเป็นยาซึมเศร้า แล้วก็ยาแก้ปวดในโตนี่ เม็ดหนึ่ง เม็ดหนึ่งยามมื้อเช้า เม็ดหนึ่งยามมื้อเช้า เม็ดหนึ่งยามมื้อแลงค่ะ อันนี้ แต่ว่าตัวนี้กินเทื่อเดียว ตัวซึมเศร้าเก่าเม็ดน้อยนี่กินเทื่อเดียว แต่ว่าตัวซึมเศร้าบวกยาแก้ปวดนี่ กินมื้อหนึ่งสองเม็ด เช้าเม็ดหนึ่ง แลงเม็ดหนึ่ง กินไปจนครบเดือน พอครบเดือนหนึ่ง เริ่มต้นเดือนเมษา ก็ให้กินตัวนี้เป็นอย่างละ 2 เม็ด บัดนี้เช้า 2 เม็ด แลง 2 เม็ด แต่ว่าตัวนี้หมอบอกว่า หมอบอกว่า อันตัวซึมเศร้าเก่าตัวเม็ดน้อยนี่ให้กินไป จนมันไปถึงเดือนหนึ่ง แล้วสิให้หยุดยาตัวนี้ แล้วให้มันกินยาตัวนี้ตัวเดียว เป็นซึมเศร้าบวกยาแก้ปวดอย่างเดียว แต่ว่าทั้งเบิดทั้งมวลต้องรอฟังผลว่าหลังจากที่กินตัวนี้ไปเดือนหนึ่ง อาการซึมเศร้าดีขึ้นบ่ ควบคู่กับอาการแก้ปวด คันมันได้ผลก็จะให้กินแต่ตัวนี้อย่างเดียวไปเลย โดยการเพิ่มปริมาณ แล้วก็ตัดตัวนี้ทิ้ง ถ้าสิตัดตัวนี้เลยปั๊บบ่ได้ เพราะเฮากินยาซึมเศร้ามาตลอด เฮาสิมาหยุดยาซึมเศร้าพรวดพราดในทันใดบ่ได้ เฮาต้องลดปริมาณลง แล้วก็ให้มันค่อยๆหมดเชื้อไปจั่งซี้นะ ให้เชื้อมันต่ำลงต่ำลงจั่งซี้ แล้วก็ยาตัวใหม่เข้ามาควบคุม นี่คือสิ่งที่หมอบอก แล้วตัวนี้เป็นยา ยาแก้สั่น สั่นงอๆ แงกๆ น่ะ ยาแก้มือสั่นน่ะมันได้ผลอยู่ค่ะ คือว่ามันลดจำนวนสั่นลง แล้วก็ลดอาการความแฮงของการสั่นมือลง แต่ว่ามันดันมาสั่นทั้งสองข้าง แต่ว่ามันข้างละหน่อยก็ซ่างมัน ค่อยรักษาไปทีละอย่าง เอาอันนี้ไปก่อน หมอก็เลยให้ยาแก้มือสั่นมาเพิ่มกล่องหนึ่ง ตัวนี้สำหรับเดือนนี้ สำหรับเดือนหน้าไปเจอเพิ่นแล้วก็เดี๋ยวเพิ่นสิเขียนใบใหม่ให้ ส่วนตัวนี้ยังเป็นยานอนหลับที่แม่น้อยได้มารอบก่อน หมอถามว่ายานอนหลับโอเคบ่ ถ้ามื้อเธอบ่ไหว มื้อที่เธอแย่ จิตใจเธอย่ำแย่แฮงๆ แล้วเธอบ่สามารถสิซ่อยเหลือตัวเองได้ แล้วเธอนอนบ่หลับอีหยังจั่งซี้ ก็เลยบอกว่ามันก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่าฉันก็ยังบ่ได้กินเบิดเด้อันเก่า แต่ว่ามันก็ใช้ได้ผล แต่ฉันบ่ได้กินทุกวัน ก็เลยบอกหมอ หมอก็เลยว่า คันซั้น เธออยากได้ไปไว้อยู่บ้านบ่ เวลาเธอเป็นมาหรืออิหยัง เวลาแบบเธอจำเป็นที่จะต้องกิน เธออยากมีไปไว้อยู่บ้านบ่ แต่ห้ามกินทุกวันเด้ บ่ให้กินทุกวันเด้ ให้กินวันที่เธอไม่ไหวจริงๆ ก็เลยว่าก็ดีคือกัน ฉันก็อยากมีไปไว้เพิ่ม เพราะว่าอยู่บ้านฉันก็เอาไปแล้ว แต่ว่ามันยังบ่ได้หมดดอก แต่ว่าฉันก็อยากมีไว้เพิ่มเพื่อฉันจำเป็น หมอก็เลยสั่งให้เนาะ นี่ก็คือผลสรุปของการกินยา แต่ว่ายาข่อยก็หลายแฮง ดีนะมื้อนี้ข่อยนั่งแพ็คยาอยู่เด้ สิไปมาให้เบิ่ง ข่อยยังบ่ได้ใส่ยาซึมเศร้าเข้าไป เพราะว่าข่อยกะว่าหมอสิต้องเปลี่ยน แพ็คยาเขา แพ็คยาไว้มื้อนี้ เพราะว่ายามันเบิดพอดีเลย เมื่อคืนนี้เบิดทั้งสามแพ็ค ก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวสิแพ็คยาเตรียมไว้ แต่ว่าอันซึมเศร้ายังสิบ่ได้ใส่ ในนี้สิมีเบาหวาน เบาหวาน ไขมัน ยามมื้อเช้าเนาะ สิเป็นเบาหวาน ไขมัน ยามมื้อแลงสิเป็นน้ำมันตับปลาเม็ดหนึ่ง ฮอร์โมนเม็ดหนึ่ง แล้วก็สิเป็นอันแก้มือสั่นเม็ดหนึ่ง บาดนี้ยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้าก็ต้องมาเพิ่มยาซุมนี้เข้าไป ต้องแกะใหม่ทุกแพ็ค <laughs> ทุกช่อง เพราะว่ามันต้องใส่ยาตัวนี้เข้าไป แต่สิใส่แค่เดือนหนึ่ง ดังนั้น สีแดงสิเอาเก็บไว้ สิยังบ่แพ็ค สิแพ็คเฉพาะตัวนี้ เพราะหมอสั่งให้กินเดือนหนึ่งเนาะ ก็สิใส่ตัวนี้ เพราะว่าแพ็คหนึ่งมันสิได้อัน 2 อาทิตย์ สองแพ็คก็สิ 4 อาทิตย์ ก็เท่ากับเดือนหนึ่งก็สิมาเติมยาตัวนี้ลงไปนะคะ เติมแก้ปวดซึมเศร้าอันนี้ลงไป แล้วก็ 37.5 ตัวนี้สิบ่เปิด เพราะว่าอันเก่ามันเหลือ สิเอาอันเก่ามาใส่ก่อน กล่องใหม่สิเก็บไว้ ยาตัวเดียวกัน ต่างกันอยู่ที่อันปริมาณ ต่างกันที่อันตัวแพ็คกับตัวอัน ยาตัวเดียวกันแต่อันบ่คือกัน เป็นเม็ด เป็นแคปซูลกับแบบบ่เป็นแคปซูล หากเป็นยาตัวเดียวกัน แม่น้อยก็สิแพ็ค นี่ก็คือบทสรุปในการรักษาตอนนี้เนาะ ตอนนี้ต่อไปก็สิเหลือติ่งใต้ตาค่ะ ตอนนี้ก็สิเหลือติ่งใต้ตากับไวรัสตับอักเสบบี อาทิตย์หน้าไปตรวจไวรัสตับอักเสบบี เอ้ย ไปตรวจเลือดก่อน อาทิตย์หน้าไปตรวจเลือดอยู่โรงพยาบาลบ้านเจ้าของก่อน แล้วก็พ่อใหญ่มีคิวไปตรวจเลือดคือกันอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้านี่สองคนสองเฒ่าไปโรงพยาบาลบ้านเจ้าของ แต่ของพ่อใหญ่นี่สิเป็นวันอังคาร ของแม่น้อยสิเป็นวันพุธ ดีอยู่มันคนละมื้อ ของแม่ใหญ่เป็นวันอังคาร ของแม่น้อยเป็นวันพุธ บาดนี้ อันติ่งใต้ตานี่รอหมอส่งมาให้ไปพบหมออยู่จังหวัดเพื่อสิตัดออก ตอนนี้จดหมายยังบ่มานะคะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วล่ะ ในขั้นตอนของการรักษาก็เหลืออยู่แค่สองอย่างเนาะ เหลือติ่งใต้ตาแล้วก็เหลือไอ้ไปพบหมอ ซึ่งไปพบประจำอยู่แล้วแหละ หมอไวรัสตับอักเสบบีน่ะ หลังจากนั้นก็เหลือรอทุกสิ่งทุกอย่างลงโต นู่นนี่นั่นก็จั่งสิ กะว่าสิไปเมืองไทยเดือนใดบัดนี้นะคะ ช่วงนี้แม่น้อยก็สิขอแพ็คยาลงกล่องก่อน เดี๋ยวสิลืม มันหลายยา